สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋มศรีพาป่วงนะคะ มื้อนี้แม่อิ๋มสิพามาสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนะคะ สาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวานะคะ มหาวนาราม พระอารามหลวงเฮานี่นะคะ จังหวัดอุบล ได้จัดงานวันที่ 10 ถึง 13 เดือนมีนา 2567 นะคะ เพิ่นเปิดให้สักการะนะคะ ในช่วงมื้อแรกที่เพิ่นอัญเชิญมาแล้วนี่ก็ประมาณ 7 โมง ที่แรก 9 โมงค่ะ 9 โมงฮอด 2 ทุ่ม เพิ่นก็ขยายเวลาเนาะ เป็น 7 โมงแล้ว 7 โมงฮอด 3 ทุ่มนะคะ สำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้ไปนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ได้ไปใกล้ชิดพระพุทธองค์เพิ่น เป็นบุญเป็นกุศลแฮงเลยพี่น้องเอ้ย ไปกราบสักการะสักเทื่อในชีวิตค่ะ อานิสงส์ผลบุญหลายหลายพี่น้อง มาเด้อ สิพามาเบิ่งบัดนี้ แม่อิ๋มย่างเข้ามาแล้วนะคะ ในบริเวณวัดนะคะนี่ ณ จุดตรงนี้สิมีดอกไม้ให้นะคะ มีดอกไม้ธูปเทียนให้เลยค่ะ เพิ่นแจกฟรีเลย เราบ่ต้องซื้อมาหรือบ่ต้องเตรียมมานะคะ นี่ค่ะ เราก็สิมาต่อคิวอยู่หม้องโซนทางหน้าเลย นี่ค่ะ เพิ่นก็สิมีผู้เพิ่นแจกนะคะ เป็นจิตอาสาแจกดอกไม้ให้เรา พอเราได้ดอกไม้แล้ว เราก็มาต่อแถวนะคะ ย่างเพื่อย่างต่อกันมานะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ เราก็สิย่างเวียนมาทางหน้านะคะ มื้อแม่อิ๋มไปนี่เป็นวันที่ 10 มีนานะคะ คนก็หลายหลายอยู่ แต่ว่าก็ย่างได้อยู่นะคะ ประมาณ โอ้ย มื้อนั้นได้ยินเพิ่นว่าประมาณ 130,000 ช่วงแม่อิ๋มไปนี่ไปประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ก็พอไปได้อยู่เด้พี่น้องนี่ แม่อิ๋มได้ย่าง เพิ่นให้ย่างเวียนรอบประมาณรอบหนึ่งค่ะ ให้ย่างเวียนรอบโบสถ์นะคะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศ พุทธศาสนิกชนเพิ่นก็มาแบบล้นหลามเลยค่ะ เพราะว่าภาคอีสานนี่มีแต่จังหวัดอุบลนะคะ ได้จัด หลังจากวันที่ 10 ถึงวันที่ 13 นี่ สิไปจังหวัดต่อไปนี่คือสิเป็นจังหวัดกระบี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ต่อแถวกันมา พนมมือตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ผู้ใดมายามกลางเว็นแหน่นี่ก็สิฮ้อนแหน่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ตามจิตศรัทธาเลยค่ะ ตามไผสะดวก ผู้ใดสะดวกมายามเช้าก็มา มายามเที่ยงก็มา หรือมายามแลงก็ได้ ถ้ามายามแลงก็สิบ่ฮ้อนปานใดนะคะ ก็สิพอไปได้อยู่
รอบพิธีท่านสามารถอธิษฐานขอพร
สำหรับผู้ใดที่มาทางต่างอำเภอหรือต่างจังหวัดจั่งซี้ทางจังหวัดเพิ่นก็สิมีประชาสัมพันธ์บอกอยู่นะคะว่าแต่ละจุดสิมีจุดรับ
ตั้งจิตอธิษฐาน สมาธิ ฝึกลมหายใจ นะคะ จากนั้นท่านสักการะ
จุดส่งหม้องใดแหน่นะคะ
ด้านหน้าพระวิหารเสร็จ
สามารถติดตามในเพจได้เลย
ท่านก็เวียนเทียนรอบเดียวแล้วก็ออกเลย
เพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลวันนี้จั่งซี้นะคะมันก็สิ
อนุญาตให้เวียนเทียนนะคะรอบเดียวแล้วก็ออกเลย
ให้ ลงวัดแจ้งแหน่เซ็นทรัลแหน่ศาลากลางแหน่นะคะ
นะคะออกทางไปทางที่ตกทางด้านที่ท่านออกทางด้านขวา นะคะแล้วก็เวียนเทียนรอบเดียว
หรือไผสะดวกมารถส่วนตัวก็เฮาก็
ออกด้านที่ตะวันออกนะคะ
วนๆหาที่จอดเอาเนาะเฮามีจิตศรัทธาไผมีจิตศรัทธาก็
วันนี้มีพี่น้องประชาชน
เชิญมาได้ค่ะ
ได้ ลงทะเบียน
นี่ครั้งหนึ่งในชีวิต
นะคะ เยอะมากๆนะคะ
ปลื้มปริ่มแรงเลยพี่น้อง
ร่วมแสนแล้วนะคะคาดว่า
เนี่ย กำลังเวียนรอบอยู่
มานั่งสมาธิได้ แล้วทางจังหวัด
เนี่ยค่ะเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะคนก็สินี่แหน่
ได้เตรียม เสื่อปูไว้ให้กับพี่น้อง
อาสาเพิ่นก็
ได้นั่งสมาธิกันด้วยนะคะ
จิตเป็นกุศลแรงเลยค่ะ
พี่น้องได้หลั่งไหลมากันอย่าง
เบิ่งเพิ่นก็ทำงานแบบเข้มแข็งแข็งขันแรงช่วยกัน
ล้นหลามนะคะ เรียกว่าพระสงฆ์นิกร
คนละไม้คนละมือเนาะบ้านเราเป็นเจ้าภาพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พี่น้องทางฝั่ง
ได้มา สักการะพระบรมสารีริกธาตุ
สปป. ลาวเพิ่นก็มาอยู่เด้อค่ะ ทยอยมาเรื่อยๆแนวจังหวัดอุบลก็ใกล้ทาง
อย่างใกล้ชิด ครั้งหนึ่งในชีวิต
ฝั่งลาวนำเนาะ
พวกเราต้องมาสักการะกันนะคะ
นี่ค่ะแม่อิ๋มเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่ง
ต้องถือว่าเป็นโอกาสสำคัญ
นี่ค่ะมองข้างหน้านี่ก็สิเป็น
ในชีวิตของพระสงฆ์นิกรของพระองค์
เพิ่นก็เป็นจอ LED นะคะเป็นจอ LED เพิ่นที่เพิ่นถ่ายรูปพระ
นะคะ ได้มา กราบสักการะอย่างใกล้ชิดนะคะ
บรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุนะคะเพิ่น
ก็ขอให้ตั้งจิต
ถ่ายมาไว้ให้เราเบิ่งใกล้ๆนี่ค่ะใกล้สิมาฮอดหม้องทางหน้าหม้องหน้าโบสถ์คนก็สิอันนี้หลายแหน่
อธิษฐานขอพรเปิดให้ออกนะคะ ประตูด้านที่ตะวันออกนะคะ ก็คือด้านขวาของพี่น้องประชาชนด้านขวาของพระวิหาร
นะคะก็อธิษฐานจิตไปนำ สาธุ มื้อแรกคนหลายแรง อันนี้วันที่10แล้วก็มีบางส่วนที่เพิ่นมาแล้วตั้งแต่วันที่9วันที่9เพิ่นมามื้อแรกเนาะอัญเชิญลงมาจากเครื่องบิน ที่9ก็สิมีในส่วน หน่วยงานราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเพิ่นก็สิอัญเชิญมาเข้ามาก่อน วันเสาร์วันของวันที่10เพิ่นก็เฮ็ดพิธีแห่ล่ะค่ะ อันนี้แม่อิ๋มมาวันที่10ยามแลง นี่ค่ะทางหน้าโบสถ์วัดพระเจ้าใหญ่อินแปงเฮาทางในเป็นพระเจ้าใหญ่อินแปงเฮา นี่ค่ะพระบรมสารีริกธาตุก็สิเพิ่นสิอยู่ทางในนี่ล่ะค่ะ เฮาก็สิอยู่โดนบ่ได้เด้อมันสิอั่งกันดิแม่อิ๋มเอารูปมาฝาก รูปจากเพจต่างๆนี่ค่ะแม่อิ๋มก็เก็บมาให้เบิ่งเนาะสำหรับไผที่บ่ทันได้เคยมาก็สิได้เห็นว่าบรรยากาศเป็นจั่งใดสาธุบุญเอานำกันเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเวียนออกจากหน้าโบสถ์แล้วก็สิย่างอ้อมมา ก็สิย่างครบเวียนให้ครบรอบหนึ่งนะคะ
นั่งสมาธิตรงนั้น นั่งสมา
ย่างอ้อมมา ทางข้างก็เริ่มสิได้ยินเสียงเพลง เสียงลำเลยค่ะ มีเสียงเพลง เสียงลำอยู่ข้างๆ อาจจะบ่ผิดเห็นเป็นนักศึกษานะคะ เห็นในติ๊กต็อก แต่ว่าแม่อิ๋มก็คาเวียนอยู่ พอดีเวียนบ่ทันได้จบ ก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นฟ้อน
เราเวียนให้มัน
อาจสิเป็นการแสดงของน้องๆ นักศึกษานะคะ เหมือนทางมาทาง มมส. มหาวิทยาลัยสารคามนะคะ ถ้าแม่อิ๋มเว้าผิดก็ขออภัยนำเด้อค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แม่อิ๋มก็สิย่างเวียนมา เวียนมาใกล้สิจบรอบหนึ่งแล้วค่ะ นี่เวียนกันอยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อ โตต่อก็จับอยู่เสื้อป๋าโต <laughs> แม่อิ๋มก็เลยเอาปัดออก เดี๋ยวย้านกัดกันอีก นี่ค่ะ ย่างเวียนเวียนกันมา มาทางหลังคนก็บ่ค่อยหลายค่ะ บ่ลางคนเพิ่นทางหน้าเพิ่นก็ไปถ่ายรูปจั่งซี้นะคะ เฮาก็เวียนให้มันครบ
ไม่มีกลิ่นอันไหน
ครบรอบ
ที่เป็นแบบที่กูได้กลิ่นเลย
ข้อยก็ได้กลิ่นแบบของเจ้านำอยู่ตอนอยู่ในห้อง
ย่างมาเรื่อยๆ ยินเสียงเพลง <laughs> นางรำก็ฟ้อนทางข้าง ถวายเป็นพุทธบูชาเนาะค่ะเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเฮา แม่อิ๋มเก็บบรรยากาศมาฝาก ย่างเรื่อยๆ ค่ะ แม่อิ๋มเวียนจบแล้วเนาะ สาธุบุญเอาเด้อ เรียนเชิญมาได้นะคะ ฮอดวันที่ 13 มีนาคมนะคะ วัดป่าใหญ่เฮาเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้แม่อิ๋มบ๊ายบายล่ะค่ะ อิ่มบุญมากค่ะ